สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับครูพิมพ์อีกแล้วนะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราก็จะมาเริ่มบทเรียนบทใหม่กันนะคะ ในเรื่องของ seasons and weather Season and weather จะคืออะไร เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ seasons แปลว่าฤดูค่ะ seasons S E A S O N seasons นะคะ แปลว่าฤดู เราไปลองดูกันนะคะว่าฤดูต่างๆ เนี่ยมีอะไรกันบ้าง เริ่มที่ฤดูแรกกันเลยค่ะ นี่ฤดูแบบนี้ค่ะนักเรียนลองดูสิคะ ลักษณะแบบนี้อากาศสดใสเลย เป็น spring spring S P R I N G spring นะคะ spring ก็คือฤดูใบไม้ผลิค่ะ ฤดูใบไม้ผลิคืออะไรคะ ฤดูใบไม้ผลิก็คือตอนที่ต้นไม้ใบหญ้าใช่ไหม หรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆ เนี่ยค่ะ ออกดอกออกผลนะ เขาก็เลยเรียกว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิค่ะ ถัดจากฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็คือ นี่เลย อากาศร้อนๆใช่ไหมนี่ไปเล่นน้ำแล้วนะคะ เราจะเรียกว่า summer summer S U M M E R summer นะคะ หรือว่าฤดูร้อนค่ะ เมื่อหมดจากฤดูร้อนนะคะ ก็จะกลายเป็นฤดูนี้ค่ะ เห็นไหม ใบไม้เริ่มเป็นยังไงลงมาแล้ว ใช่ค่ะ ใบไม้ร่วงนะคะ เขาจะเรียกว่า autumn autumn A U T U M N autumn นะคะ autumn หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็คือใบไม้ต่างๆเนี่ยก็จะร่วงลงมาเนาะก็จะเหลือแต่พวกก้านอะไรอย่างนี้ไว้ ตอนนั้นนะคะ ต้นไม้ไม่ได้ตายนะ แต่เขาจะเป็นการผลัดใบนะคะ เพื่อจะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นั่นเอง ซึ่งฤดูกาลใหม่นี้ค่ะ ก็เป็นฤดูที่เด็กๆหลายคนชอบเลยนะคะ เราเรียกว่า winter winter W I N T E R winter นะคะ หรือว่าฤดูหนาวค่ะ ใช่แล้วค่ะนักเรียนเพราะว่าฤดูหนาวเนี่ยจริงๆก็คืออากาศจะหนาวมากใช่ไหม ต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้สังเคราะห์แสงหรือทำอะไรอย่างนี้เลย เขาเนี่ยต้องเอาตัวรอดโดยการที่ผลัดใบออกใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็จะเริ่มมีการผลัดใบทิ้งออกไปนะคะ ก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงก่อนและค่อยมา winter หรือฤดูหนาวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูสรุปอีกครั้งนะคะสำหรับฤดูสี่ฤดูหลักของเราเนาะจะเริ่มต้นจากฤดูแรกนะคะก็คือ spring นะคะ spring ใบไม้ผลิเห็นไหมต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงามเชียว เสร็จแล้วก็จะไปที่ summer summer และ autumn เห็นไหมคะฤดูใบไม้ร่วงนะ ร่วงเสร็จก็จะกลายเป็น winter winter ถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะ ถ้าดูตามละครใช่ไหมหรือภาพยนตร์เนี่ย ในช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะตกเยอะๆนะคะ ต้นไม้เนี่ยก็จะมีแต่กิ่งก้านนะคะ จริงๆตอนนั้นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะ แต่ว่าไม่มีใบนั่นเอง และเสร็จแล้วเมื่อหมดฤดู winter หรือฤดูหนาวเนี่ย ก็จะเริ่มฤดูใหม่ก็คือวนไปที่ spring หรือใบไม้ผลิต่อไปเลยนะคะ เหมือนเดิมเลย ค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยฤดูกาลเขาก็จะมีทั้งหมด 4 ฤดูกาลหลักอย่างที่ครูพิมพ์ได้นำเสนอนักเรียนไปแล้วนะ ยกเว้นในภูมิภาคอาเซียนของเรานี่นะคะ หรือในประเทศไทยเนี่ยที่จะมีเพียง 3 ฤดูเท่านั้นนะนักเรียนก็คือเป็น summer ฤดูร้อน winter ฤดูหนาว และ rainy เป็นฤดูฝนนะคะ เราเนี่ยจะไม่มีการแบ่งฤดูเป็นฤดูใบไม้ร่วงและใบไม้ผลินะ แต่จะเป็นฤดูฝนนะคะซึ่งในช่วงฤดูฝนเนี่ยก็สามารถจะกลายเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือ spring อย่างเงี้ยก็ได้นะ เพราะว่าอะไรต้นไม้เนี่ยเขาก็เจริญงอกงามใช่ไหมในช่วงฤดูฝนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ weather ค่ะ weather W E A T H E R นะคะ weather weather เนี่ยก็จะแปลว่าสภาพอากาศนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าฤดูต่างๆ มีอะไรบ้าง เรามาลองดูกันค่ะว่า สภาพอากาศในแต่ละฤดูเนี่ยมีอะไรจริงๆแล้วเนี่ยฤดูร้อนก็สามารถมีได้หลากหลายสภาพอากาศใช่ไหมฤดูหนาวก็ไม่ได้บอกว่าจะหนาวทุกวัน เราก็จะมีอากาศที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เริ่มที่สภาพอากาศแรก โอ้โห ดวงอาทิตย์ดวงใหญ่เบิ้มเลยใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะเราเรียกว่า sunny sunny S U N N Y sunny นะคะ ก็คือเป็นสภาพอากาศที่มีแดด มีแดดจ้าอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเรียกว่า sunny นะคะ ถัดมาค่ะนักเรียน แบบนี้เลย โอ้โห ก็คือ windy windy นะคะ พอเดาได้หรือเปล่าว่าอากาศแบบนี้คือแบบไหน ใช่แล้วค่ะ คืออากาศที่มีลมพัดนะคะ มีลมแรงอะไรอย่างเงี้ย เราจะเรียกว่า windy นะคะโดยนักเรียนสามารถเดาได้จากคำว่า wind W I N D นะคะ wind ที่แปลว่าลม แต่ถ้าพูดถึงสภาพอากาศเนี่ยเราเติม y ออกเสียง e เข้าไปใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น windy นะคะ เป็นสภาพอากาศที่มีลมพัด มีลมแรงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ต่อกันเลยค่ะที่นี่ โอ้โห หนาวเลยนะ เห็นแล้วรู้เลยใช่ไหมคะ อย่างนี้นะคะเราเรียกว่า snowy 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 ก็คือบรรยากาศที่มีหิมะตกนะคะ นักเรียนถ้าเป็นหิมะเฉยๆเนี่ย เราจะพูดว่า snow snow S N O W นะคะ snow แต่เพราะว่าอันเนี้ยพูดถึงสภาพอากาศ เราเลยใส่ตัว y ข้างหลังใช่ไหมออกเสียง e นะคะ snowy <laughs> นะคะ เราพูดรวมๆเลยนะเป็น snowy คือสภาพอากาศที่มีหิมะตกค่ะ ถัดมานะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่า rainy rainy นะคะ rainy ก็คือสภาพอากาศที่มีฝนตกค่ะ และต่อกันเลยนะคะ แบบนี้ค่ะหูมาเป็นลูกเลย stormy stormy นะคะ stormy ก็คือสภาพอากาศที่มีพายุค่ะ storm S T O R M storm นะคะ storm เนี่ยแปลว่าพายุ ถ้าสภาพอากาศ stormy เติม y ไปข้างหลังนะคะ stormy ต่อกันเลย สภาพอากาศแบบนี้ค่ะนักเรียนไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมคะ นอกจากก้อนเมฆ ก้อนเมฆภาษาอังกฤษว่า cloud cloud ฉะนั้นอากาศแบบนี้ค่ะ cloudy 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 นะคะ ก็แปลว่าสภาพอากาศที่มีเมฆมากนะคะ มีก้อนเมฆหนาปกคลุมอยู่เลยนะ อาจจะเป็นอากาศที่ขมุกขมัวอะไรอย่างเงี้ย แดดไม่ได้จัดนะคะ หรือฝนก็ไม่ได้ตกเนี่ย จะเป็นลักษณะที่ว่า cloudy นะคะ มาต่อกันเลยค่ะ นี่เลย สภาพอากาศแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า hot hot คำนี้ง่ายมากเลยใช่ไหม hot นะคะ ก็คือเป็นอากาศที่ร้อนร้อนอบอ้าวอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วร้อนเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพวกแบบแดดจ้าก็ได้ใช่ไหมแค่บอกว่าตอนนี้ลักษณะอากาศแล้วแบบร้อนจังเลย มีเหงื่อเหนอะหนะตัวจัง เราก็สามารถพูดได้ว่า it's hot นะคะ มันเป็นอากาศร้อน ซึ่งถ้าตรงข้ามกับร้อนค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ ก็คือแบบนี้เลย เขาเรียกว่า cold cold C O L D cold นะคะ ก็คือเป็น ลักษณะสภาพอากาศที่เป็นอากาศเย็นค่ะนักเรียน โอเค นักเรียนนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศไปเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ คราวนี้ค่ะครูพิมอยากจะมานำเสนอวิธีการที่เราอยากจะถามเกี่ยวกับสภาพอากาศในแต่ละวันนะคะ วันนี้ค่ะครูพิมจะนำเสนอ 2 ประโยคด้วยกันนะคะ โดยประโยคแรกนี่เลย ประโยคด้านบนนี้นะคะ เราสามารถถามถึงสภาพอากาศโดยถามว่า How's the weather? How's นี่นะคะมาจากคำว่า how is นะ How's the weather? สภาพอากาศเป็นอย่างไร หรืออีกหนึ่งประโยคค่ะ What's the weather like? What's the weather like? นะคะ What is the weather like? นะคะ ก็คือสภาพอากาศเป็นเช่นไรได้เหมือนกันนะคะ วันนี้อากาศเป็นอย่างไร เป็นอะไร เป็นเช่นไรอย่างนี้นะคะ แปลได้หมดเลย นักเรียนสามารถจะถามแบบที่ 1 ก็ได้นะคะ How's the weather? หรือจะถามแบบที่ 2 นะคะ ก็คือ What's the weather like? What's the weather like? นะคะแปลว่าอากาศเป็นยังไง ถามได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกการถามกันเลยค่ะ มาดูกันที่คำถามแรกกันเลยนะคะ แบบที่ 1 ค่ะ How's the weather? How's the weather? นะคะ คือสภาพอากาศเป็นอย่างไร ลองสิว่าวันนี้อากาศเป็นยังไง นี่จำได้ไหมคะ สภาพอากาศแบบนี้คืออากาศอะไร ใช่แล้วค่ะนักเรียนมันคือ windy ใช่ไหมคะ แต่เวลานักเรียนตอบนะคะ ควรที่จะตอบให้เป็นประโยคเต็มๆใช่ไหมเป็นประโยคสมบูรณ์นะคะ โดยต้องพูดว่า it's windy. It's windy นะคะ นักเรียนสามารถพูดเป็น long form ก็ได้จากคำว่า it's นะคะ ก็มาจากคำว่า it is windy. It is windy นะคะ หรือ it's windy ได้หมดเลยค่ะ มาลองดูภาพถัดมานะคะ อันนี้คำถามเดิมเลยค่ะ How's the weather? How's the weather? นี่ดวงอาทิตย์ดวงโตเลยใช่ไหม อากาศแบบนี้เราเรียกว่า it's sunny. It's sunny ใช่ไหมคะ มันคืออากาศร้อนหรือว่าเป็นช่วงที่แบบมีแดดจัดอะไรอย่างนี้นะคะ ลองมาดูที่คำถามถัดมาค่ะ แบบนี้เราลองเปลี่ยนกันแล้วนะ ไม่ใช่ how's the weather แล้ว เราถามว่า What's the weather like? What's the weather like? นะคะ อากาศเป็นยังไง ซึ่งจริงๆ แล้วค่ะนักเรียนถ้าเกิดคำตอบคนนี้เขาตอบมาว่า It's rainy. It's rainy นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าสภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะ สภาพอากาศวันนี้ก็คือเป็นอากาศที่มีฝนตกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสภาพอากาศที่มีฝนตกเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ในหน้าฝนอย่างเดียวนะ จริงๆ หน้าหนาวเนี่ยก็เกิดฝนตกได้ใช่ไหมคะนักเรียนเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่า ในแต่ละวันสภาพอากาศไม่เหมือนกันเลยค่ะ มาลองดูอีกคำถามหนึ่งนะคะ What's the weather like?
ในนี้เขาตอบมาว่า it's cold it's cold นะคะ อากาศวันนี้เป็นยังไงคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ อากาศวันนี้นะคะก็คือมีอากาศเย็นค่ะ It's cold อาจจะไม่จำเป็นต้องมีหิมะตกก็ได้ใช่ไหม แต่อากาศวันนี้เย็นเย็นเย็นสบายเลยแหละ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของคำศัพท์หรือเนื้อหาเบื้องต้นในวันนี้นะ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนักเรียนก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาถัดไปนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะครูพิมอยากให้นักเรียนนะนำคำศัพท์ที่ได้เรียนในวันนี้นะคะ จดลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งอย่าลืมวาดภาพลงไปด้วย บางคนเนี่ยแค่เขียนอย่างเดียวจำไม่ได้แล้วใช่ไหมเราต้องวาดภาพให้มีสัญลักษณ์ที่เราพอจะรู้ด้วยว่าเอ๊ะคำนี้เนี่ยคืออะไรนะคะ เสร็จแล้วค่ะให้นักเรียนนะคะ ลองฝึกอ่านฝึกท่องนะคะ ลองนำคำถามที่ครูพิมพ์ให้นะคะ ทั้ง how's the weather และก็ what's the weather like ไปลองถามคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องที่บ้านนะคะ และฝึกการตอบคำถามกันค่ะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนะ เดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเรียนกันต่อค่ะว่า activity นะคะ หรือว่ากิจกรรมในแต่ละฤดู หรือกิจกรรมที่เราทำในแต่ละสภาพอากาศเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ